สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยพี่น้อง ตอนนี้เราก็ได้ไก่ย่างเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องนะ เราก็เดินกลับบ้านแล้วพี่น้อง รอคิวเพิ่งจะได้กินไก่ย่าง เพราะฉะนั้นเราก็เดินกลับบ้าน นี่คือพี่น้องไก่ที่เราสั่งไว้ ตอนนี้เราก็จะเดินกลับบ้าน เดินไปก็คุยกันไปเนาะพี่น้องเนาะ เห็นไหมพี่น้องนี่คือตลาดนัด หน้าอำเภอพี่น้องเห็นไหม ที่รถสีแดงๆอะไรพวกนี้มีทั้งขนมปัง มีทั้งผลไม้ มีทุกอย่างนั่นแหละพี่น้อง คนมันก็เลยวันนี้พลุกพล่านหน่อยเพราะเป็นวันศุกร์ ใครก็อยากกินของสดๆเนาะพี่น้องเนาะ ของดีๆอะไรประมาณเนี้ยเราก็เลยไม่มีคนละ เราก็เอาผ้าลงได้ ใครๆก็อยากซื้อเนาะ คนมีตังค์อ่ะซื้อได้พี่น้อง ไม่ได้ถามยายนะ ของเขาดีจริงแหละพี่น้อง แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะราคาแพงเนาะ อย่างผักชีอย่างเงี้ยที่เขาตัดรากกับพี่น้องกำหนึ่ง200 2.50 บาทอะกำหนึ่งอะมันไม่ธรรมดานะ แต่เราก็เข้าใจว่าเขาอะปลูกเองอะไรเองอะไรเงี้ยเราก็เข้าใจนะ แต่จะให้ซื้อเนาะตอนนี้มันช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ถ้ามาซื้อของแพง เราก็จะชักหน้าไม่ถึงหลังพี่น้อง เพราะฉะนั้นยายไทยก็จะไม่ค่อยได้ซื้อของพวกนี้พี่น้อง นอกจากไปซื้อของถูกอย่างที่เล่าให้ฟัง ไปซื้อวันในวันธรรมดาพี่น้องพรุ่งนี้ อย่างพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์เนาะเราก็ดูว่าเราขาดเหลืออะไรอย่างเงี้ยพี่น้อง เพราะพรุ่งนี้ห้างร้านอ่ะมันจะลดราคาพรุ่งนี้มันจะโละของ เราก็ไปดู ถูกอันไหนเราก็กินอันนั้นพี่น้อง เราพยายามเขาเรียกอะไร เราพยายามปรับปรุงเอาพี่น้อง มันก็มีผักชีหลายอย่างอยู่นะ ผักชีของที่นี่นะแต่แบบไม่มีรากไม่มีรากอะไรประมาณเนี้ยมันก็มีขายอยู่ เดินข้ามถนน ข้ามกันไปข้ามกันมาอย่างนี้แหละพี่น้องเพราะว่าผ่านคนนั่นแหละพี่น้องตามที่ยายเล่าให้ฟังก็เป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวเราก็จะเดินกลับบ้าน <sighs> ตอนที่มีทำงานก็โอเคยายนะตอนนี้ยายไทยไม่ได้ทำงานพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องประหยัดก่อน เพราะเดี๋ยวมันก็ชักหน้าไม่ถึงหลังพี่น้อง โอเคเด้อพี่น้อง เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายไทยๆด้วยเด้อพี่น้องจ๋าขอบพระคุณค่ะ ขอหนึ่งกำลังใจจากพี่น้องเด้อพี่น้องจ๋า ขอให้พี่น้องไปดูคลิปอย่างมีความสุข ก็เดี๋ยวถึงบ้านแล้ว เราจะได้ไปกินไก่กันกับพี่น้อง กับพร้อมโอเคเด้อพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า เย็น ออกมานาน เจ้าจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า